ข้าวสวยร้อนๆ อันนี้ก็ห่อหมก อร่อยที่สุดในสามโลกเลยครับ นี่เลยครับห่อหมกครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันนะครับ นี่ครับ ห่อหมกโบราณนะครับ ปลาช่อนจากท้องนานะครับ นี่ครับ อร่อยมาก ครับ มารับประทานอาหารกันครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลย สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ อ่ะ ผมจะพามาชมห่อหมกโบราณครับ ห่อหมกปลาช่อนท้องนาครับ ห่อหมกโบราณครับ อร่อยมากครับ ว้าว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 นี่กะทิมันๆเลยครับ ครับ เป็นห่อหมกปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนนี่เราก็หามาจากท้องนานะครับ ว้าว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  อร่อยมาก นี่ เจ้านี้เขาเจ้าดังนะครับ นี่ อร่อยมาก ต้องมาลองชิมกันครับ แกะเลย ลองชิมกันดู ว้าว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 พอแกะมาแล้วชมหน้าชมตาเป็นแบบนี้ครับผม ว้าวว้าวว้าวน่ากินมากครับพี่ ว้าว มาลองชิมกันเลย ครับตาเข้าไปเลยครับ ว้าว ว้าวว้าวห่อหมกร้อนๆครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆอาหารเช้าครับผม มาลองชิมกันเลย ว้าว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 ร้อนๆครับ ขอเป่าไว้เดี๋ยวปากหอมมากครับ นี่ครับไอ้นี่คือเนื้อปลาช่อนนะครับปลาช่อนท้องนาครับ ของแท้ ชิมเลย อร่อยหวานมันอร่อยมากครับทุกคน ของแท้เลยทุกคนเนี่ย ว้าว ว้าวว้าวเห็นมือบ้านมา มาทานข้าวกันครับนี่ครับนะคำไป ป้อน <laughs> กินเลยครับ ร้อน ร้อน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 ครับ ใช้ช้อนซ่อนช่วย ร้อนร้อนร้อน ครับ เยี่ยมไปเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับต้องรับประทานอาหารเช้าก่อนออกไปทำงานนะครับ นี่ครับเนี่ยครับผัก เหมือนจะเป็น ใบยอครับส่วนมากเขาจะใช้ใบยอทำเนาะ อันนี้อันนี้ผมเดา ไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าผักอะไรแต่ที่เรารู้อ่ะ อันนี้เป็นเนื้อปลาช่อนแท้ๆเลยครับนี่ครับของแท้ เนื้อปลาช่อน อร่อยมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับยังฟินอ่ะคำนะครับ อร่อยมาก ครับพลังงานเราครับ ต้องกินเยอะๆจะได้มีแรงทำงานเนาะ หมดแล้วครับ ปลาช่อน หมดแล้วครับ ห่อหมกโบราณแสนอร่อยครับ เป็นกับข้าวกินกับข้าวสวยร้อนๆห่อหมกร้อนๆกับข้าวร้อน อร่อยมากยังฟินเลยบอก ไปแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ